สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TITLE Channel นะครับ มื้อนี้ก็มีเมนูอีกแล้วเด้อครับผมเฮ็ดเมนูอยู่นาครับมื้อนี้ มีไก่อบฟางครับนี่ครับ รอเบิ่งครับผมจักสิเป็นจั่งใด รอติดตามเลยครับ ครับสำหรับไก่เนาะครับเราก็หมักมาแต่บ้านแล้วครับ ก็ เครื่องปรุงก็สิมี รากผักชีครับผมกระเทียมพริกไทยแล้วก็ ซอสหอยซีอิ๊วขาวครับกับผงนัวครับผม หมัก สองสามชั่วโมงนี่แหละครับ บัดนี้ก็สิเอา บัดนี้ก็สิเอาปี๊บคลุมเด้อครับ เอาปี๊บคลุมแล้วก็กดดีๆครับผม กดดีแล้วก็เอาขี้ดินถมครับ แต่ว่า บ่ให้ควันไฟเข้านะครับมันสิ ขิวเกินไปถ้า ควันเข้าไปหลาย ถมดีๆครับ ไว้ ครับก็ เอาดินถม รอบๆเรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปก็สิเอา ฟางมาใส่ครับ แล้วก็สิ จุดไฟครับบัดนี้ อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเฮ็ดครั้งแรกคือกันครับ เพิ่นว่าใส่ฟางเทื่อละน้อยครับผมมันจั่งสิบ่ไหม้ ก็สิลองเฮ็ดตามเพิ่นเบิ่งครับ ใส่ฟางแล้วก็จุดไฟเลยครับบัดนี้ ครับ เฮ็ดครั้งแรกครับผมจักสิเป็นจั่งใดจักสิไหม้หรือบ่สุกครับผมก็รอเบิ่งนำกันครับ มาเด้อครับบัดนี้ สิเปิดเบิ่งแล้วครับ มาลุ้นนำกันครับผมว่าสิเป็นจั่งใด อบมาแล้วประมาณ สิบห้านาทีได้ครับ ใส่ ฟางไปก็หลายรอบอยู่ครับ สี่ห้ารอบ ใส่เทื่อละน้อยเอาครับย้านมันไหม้ บ่เคยเฮ็ด โอ้ไหม้ มาครับผมมาเบิ่งนำกัน มันลุ้นนำกันเลยครับ ผมก็ลุ้นด้วยกันครับจะกินได้หรือกินบ่ได้ อึ๊บ เฮ้ยออกบ่ได้ ติดหยังติดหยัง ผม
ว้าว
ไป สีดูดีครับผม
สุกยังข้างในอ่ะ
แต่ว่าข้างในคือ วันสุกร์ครับ เดี๋ยวสิ อบ ใส่เฟืองจัก สองสามรอบครับ มาเปิดรอบที่สองเบิ่งกันเลยครับ รอบที่สองอบไปประมาณสิบนาทีครับ มาลุ้นนำกันคือเก่าเลย กินได้หรือสิไหม้ครับ มาครับผม มาเบิ่งใกล้ๆกันครับ เปิดแล้วครับผม อืมเป็นไงครับควันไห้ครับ เอ้ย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  อืมเหลืองสวยครับผม หอมมากๆครับ น่าจะสุกแล้วล่ะครับป่านนี้ ก็สิ ไปซิมกันเนาะครับบัดนี้ สีสันสวยงามครับ ไปเบิ่งตอนซิมกันเลยครับผม ครับผมมาซิมนำกันนะครับ น้ำจิ้มนี่ตำมาแต่บ้านครับผมกับผักหลายแนวครับ ราดนะครับ หนังกรอบครับผม อืม รสชาติดีครับ หนังกรอบดีครับผม ก็หมัก หมักแซ่บครับมันก็เลยแซ่บ ครับ อี พี นี้ก็คือสิ ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผม เอาไปกินกับข้าวแลงอยู่บ้านครับเฮ็ดแล้วก็ค่ำแล้วครับ สิห้าโมงแล้วก็จะเข้าบ้านแล้วครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube TITLE Channel นะครับผม ครับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ